ตอนนี้นะคะ look ha จะมาชวน เล่นเหรียญ Bitazza นะคะ ตอนนี้เขามีช่วงแนะนำเพื่อนนะคะ อันนี้คุยแชทกับเจ้าหน้าที่เลยนะ หากท่านแนะนำเพื่อนตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภานะคะ look ha ก็อาจจะเอามาชวนช้านะ ก็จะได้รับ ห้าสิบ นี่เลยนะ ห้าสิบ BTZ นะคะ ซึ่งท่านสามารถตรวจสอบเหรียญได้นะที่แท็บ BTZ นะคะ แล้วก็ มันจะมีถ้าคนที่เคยสมัครไว้แล้วอย่าง look ha เนี่ยสมัคร สมัครไว้ก่อนเนี่ยก็ สามารถกดแชร์ได้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปตรงที่หน้าแชร์ของเจ้าหน้าตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่งหลักฐาน นี่นะอันนี้ look ha แชร์นะคะ ส่งหลักฐานมาที่ช่องแชทตรงนี้นะ ที่เข้าไปในแชร์นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ แล้วเขาบอกว่าเจ้าเหรียญตัวเนี้ย BTZ เนี่ยสามารถเทรดได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภานะ เห็นคนอื่นเขารีวิวกันนะคะ แต่ของ look ha เนี่ย เดี๋ยวขอชวนก่อนนะเหลืออีกสองวันนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่มีรีบไปทำกันเลยนะ ส่วนใครที่ เคยสมัครไว้แล้วสามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็รับเหรียญเพิ่มอีกสิบเหรียญนะ หรือใครที่ยังไม่มีเนี่ย ใครที่แบบสามารถชวนเพื่อนต่อได้นะคะ อันนี้มาขั้นตอนที่ชวนก่อนนะคะ อันนี้ข้อมูลจากคุณบูมบูมนะ ในกลุ่มของคุณโดมนะคะ เข้ามาตรงขีดสามขีดมาตรงรูปหัวใจตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบเว็บไซต์นะคะ สามารถมากดแชร์ตรงนี้ได้นะ ตรงนี้นะคะ นี่เลยเนี่ย เขาจะมีบอกนะคะ จะไม่กดละ กดไลค์ได้ห้า บี ที BTZ นะคะ กดแชร์ได้ห้า BTZ นะคะ แล้วก็ส่งหลักฐานยังไงเอ่ย เดี๋ยวมันจะมีช่องทางส่งหลักฐานนะคะ เป็นช่องแชทเมื่อกี้เล็กๆนะ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะ นี่นะคะ กดเข้าไปตรงนี้ที่เราแชร์แล้วนะ เราแคปหน้าจอนะคะ ตรงนี้นะมันจะมีช่องทาง อ่า ช่อง ทางแชทนะคะ กินนี้เข้าไปตรงนี้ก็มีนะ นี่นะคะ ตรงนี้เลย ช่องทาง อ่า ไลฟ์แชทนะคะ ส่งมาทางนี้ก็ได้นะคะ นี่ มันจะขึ้นช้านิดนึงนะ ก็เขาก็จะให้ใส่ เขาจะให้ใส่ อ่า เขาเรียกว่า อีเมลกับชื่อเรานะคะ โอเค แล้วก็ส่ง ส่ง รูปส่งอะไรไปนะคะ นี่นะ มาทางนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าไปทางแอปก็ได้นะ ก็ส่งหลักฐานการ การแชร์ไปนะคะ นี่นะ ส่งหลักฐานการแคปหลักฐานการแชร์ไปนะคะ แล้วเขาก็จะบอกบอกมานะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะ อันนี้ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะชวนเพื่อนต่อเนี่ย ก็เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ ถ้าจะชวนเพื่อนนะคะ สามารถมากดตรงนี้นะ รูปหัวใจตรงนี้นะคะ Bitazzaนะ แล้วก็จะมาหน้านี้นะคะ แล้วก็จะมาตรง setting ตรงนี้นะ เห็นไหม ที่ลูกค้า ลากไว้นะคะ มาตรงนี้ มาชวนเพื่อนตรงนี้นะคะ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้นะคะ อ่ะ ที่ชวนเนี่ยคือเหรียญเนี้ยมันสามารถเทรดได้แล้วนะ ลูกค้าเพิ่งมาชวนนะคะ โอเค เดี๋ยว ส่วนวิธีการสมัครก็จะใส่อีเมลใส่อะไรธรรมดานะคะ แล้วอาจจะมีเหมือนจะมียืนยันตรงที่เมลนะ อันนี้ไม่ไม่สาธิตการสมัครนะคะ มันน่าจะง่ายอยู่นะ โอเคค่ะ
ต่อไปจะเป็นการยืนยันตัวตนนะคะ เข้ามาตรงนี้นะ ตรงเลเวลศูนย์เนี่ย หมายถึงไอ้ตรงเราตอบรับตรงอีเมลตอนสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนการยืนยันตัวตนหรือ เค วาย ซี เนี่ย อ่า เข้ามา sign up ตรงนี้ได้นะคะ เขาจะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะ อันนี้ลูกค้าจะไม่เปิดนะคะ แต่ถ้าใครสงสัยว่าวิธีการยืนยันตัวตนยังไงเนี่ย ตรงนี้มันจะมีวิดีโอสีเขียวนะคะ How to เค วาย ซี วิดีโอนะคะ เขากดมาดูตรงนี้ได้นะ จะมีขั้นตอนในการบอกในการยืนยันตัวตนนะคะ